สุดเลยนะคะเพจ The Academy ค่ะได้มีการประกาศการประกาศรางวัล Oscar นะคะประกาศว่าน้อง Lisa blackpink ศิลปินไทยระดับโลกของเรานะคะได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปิน K-pop คนแรกศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนแรกศิลปิน K-pop คนแรกค่ะที่จะแสดงสดนะคะในงานรับรางวัล Oscar ซึ่ง Lisa ก็มาจากประเทศไทยค่ะซึ่งการแสดงของเธอนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญค่ะสำหรับการเป็นตัวแทนของวงการ K-pop การเป็นตัวแทนของศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สู่เวทีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกของระดับฮอลลีวูดค่ะก็จะมีศิลปินทั้งหมดสามคนนะคะคือ Lisa จากเอเชียของเรานะคะโดจาแคสและเรค่ะก็จะขึ้นแสดงกับผลงานเพลง Born Again ครั้งแรกในงาน Oscar ในวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะสุดปังสุดเลิศมากที่สุดอะไรไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นนะคะเดินเดี่ยวในฐานะศิลปินเดี่ยวได้อย่างแข็งแกร่งและภูมิใจ Born Again นะคะซึ่งก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ดังอเมริกา The White Lotus Season สามด้วยซึ่ง Lisa ก็มีส่วนร่วมกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะชีแม่ต่างก็ทวิตบอกตรงเลยนะคะบอกว่าโอ้โหขอชื่นชมทีมงาน พี อาร์ ระดับโลกของฝั่ง Loud Company และ อาร์ ซี เอ Records เป็นอย่างมากเลยนะสดุดีแก่พวกท่านเป็นอย่างมากทั้งการจัดการไทม์ไลน์การโปรโมทแผนตารางงานตั้งแต่ต้นปีเล่นใหญ่ทุกงานซะจริงๆค่ะแล้วน้อง Lisa ค่ะยังจะได้ไปร่วมออกรายการ Hot Ones นะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะในวันพฤหัสบดีเวลา ห้าทุ่มไทยบ้านเรานะคะพอออกรายการนี้ปุ๊บนะคะน้อง Lisa ก็จะปล่อยอัลบั้ม Alter Ego ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เสิร์ฟไม่หยุดไม่พักซะจริงๆค่ะแล้วล่าสุดเลยน้อง Lisa ก็ได้มาเปิดไลฟ์ผ่านบับเบิลนะคะว่า Lisa ก็จะเผยอะไรบ้างในการเปิดตัวแท่งไฟค่ะทุกคนน้อง Lisa เปิดตัวแท่งไฟอย่างเป็นทางการแล้วนะจ๊ะสมกับเป็นสาวร็อกสตาร์แท่งไฟมีดาวห้าแฉกห้าสีที่แม่แม่ต่างก็อยากได้สีอะไรเลือกจับเอาเลยค่ะแล้วเจ้าตัวก็ยังได้ confirm กับการแสดงเพลง Born Again นะคะที่ Oscar อีกด้วยแล้วก็บอกชี้ต่อว่าก็วันนี้ก็จะมีการซ้อมการแสดงด้วยนะประมาณนี้ค่ะเช่นเคยค่ะที่แม่แม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ